สวัสดีนะครับ ผมชื่อ ธีรเดชนะครับ โพสุวรรณนะครับ ทุกวันนี้ผมประกอบอาชีพนะครับ ขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็ รับจ้างทั่วไปนะครับ ทั้งงานนอกงานก่อสร้างรับเหมาทุกอย่างนะครับ ที่ว่ามีงานทุกอย่างผมทำหมด นะครับ แล้วก็ว่าตอนนี้นะครับผมมีแฟนผมนะครับ มาแนะนำให้ผมมาใช้ยาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ เฮฟเว่นพลัส นะครับ เป็นยาชนิดหนึ่งนะครับ เป็นอาหารเสริมดีมากเลยครับ ตั้งแต่ผมเริ่มใช้ อาหารเสริมตัวนี้นะครับ แฟนผมชมผมทุกวันเลย ว่าทำไมผมร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวัน แล้วก็ แข็งแรงนะครับ บอกไม่ถูกเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรเนี่ยครับ แฟน แฟนบอกว่าผมกินอะไรเข้าไปนะครับ เคี้ยว แล้วทำให้ผมเนี่ย แข็งแรง นะครับผม หน้าตาก็สดใสขึ้น นะครับผม มีคุณประโยชน์หลายอย่างเลยที่แฟนบอกว่ากินแล้วเปลี่ยนแปลงเยอะเฉพาะร่างกายเรื่องสมรรถภาพทางเพศของผมด้วยครับ ผมเลย เอ่ออยากแนะนำนะครับ